ตอนนี้เราจะมาทอด ทำกับข้าวนะคะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะเจียวไข่ ไข่เจียวใส่ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ตีไข่ปรุงรสเรียบร้อย ตามชอบนะคะ ตั้งน้ำมัน ให้เดือดเสร็จแล้ว รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ ค่อยๆให้มันฟูขึ้นแล้วกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ เป็นคลิปวิดีโอยาวที่ไม่ตัดต่อนะคะ ซึ่งบ้านสวนลุงมนก็จะถ่ายทำให้ดู ในขั้นตอนการทำจริง ที่เราได้ทำกับข้าวกินว่าแต่ละมื้อเราใช้เวลาทำเท่าไหร่นะคะ ในการทำกับข้าว เตรียมต่างหากเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะผัด พริกหยวกเนื้อนะคะ เราจะใส่หน่อไม้ดองด้วย ตักหน่อไม้ดองไว้ก่อน เกือบไหม้ ไหม้ไปนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะคะ หอมดี <laughs> เรียบร้อย พริกเรียบร้อย ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ หอมมาก ถ้ามีปุ่มส่งกลิ่น เราจะส่งกลิ่นบอกนะคะ หอมมาก ว้าว หอมมากเลยค่ะ เนื้อตรงกลางยังไม่สุกเห็นไหมคะ ที่เราเฉาะมันตรงกลางเพราะว่ามันยังไม่สุก ไข่หนาเนาะ นี่เราก็เฉาะเหมือนกัน ให้มันมีรูลงไปนะคะ ให้ไข่มันสุกทั่วๆ จนทั่วนนะคะ เห็นไหม เนื้อน้ำไข่ออกมา แล้วก็พลิกค่ะ แล้วเราก็พลิก พลิกค่ะ ค่ะ อย่างนี้สุกดีนะคะ เรียบร้อย สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้น ก่อน ใช้กระทะเดิมค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆของเราก็ ใส่ลงไปนะคะ สูตรนี่คือแบบแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยเนาะพี่น้องจ๋า เห็นไหม ตามใจฉันค่ะ หอมมาก หอมมากเลย เป็นการคั่วพริกกับกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เป็นพริกหยวก เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเก็บใบกะเพรา เราก็จะทำตามที่เรามีนะคะ ใส่เนื้อไป ปรุงรสตามชอบค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคน ปรุงรสตามชอบยังไม่คนนะคะ ให้น้ำเดือดก่อน แต่ว่าเราใส่ วันนี้เราจะ ผัดแบบใส่ซอสนะ สูตรกะค่ะ ตามใจฉัน ตามใจฉัน เดี๋ยวเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ เราค่อยคนนะคะ เริ่มเดือดแล้ว โอเค ลุงมนทำอะไรให้กินเขาก็กินค่ะ เขาก็ไม่บ่นนะคะ ว่าต้องสูตรนั้นสูตรนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเขาทำเขาก็จะ ถีพิถันหน่อย ตอนนี้นะคะเราต้องรอให้น้ำมันระอุเดือดนะคะ แล้วเราก็ค่อยคน แล้วก็ค่อยชิมเด้อ ตอนนี้เดือดแล้วเราก็คนได้ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะจ๊ะ เนื้อวัวบดนะคะ ซื้อกับรถกับข้าว เนื้อวัวบดรถกับข้าว เดี๋ยวชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ใช้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคอยู่นะ นี่ใส่หน่อไม้ดองของเรานะคะ อันนี้ไม่ได้ต้มเด้อพี่น้องจ๋า หน่อไม้ดองของเรานี่ก็คือใส่ลงไปแค่คั่นน้ำแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปล้างน้ำนะคะ แล้วแต่คนไหนอยากล้างก็ล้าง แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ล้างเด้อ เนื้อไม่ค่อยมันเลย เราจะแก้ปัญหาโดยการให้มันนัวยังไงรู้ไหมพี่น้องจ๋า เนื้อไม่ค่อยมีมัน มันเป็น เมื่อกี้เราชิมแล้วอ่ะ เราใส่น้ำมันลงไปเพิ่มค่ะ เดี๋ยวมันจะนัวเลยนะ จริงๆถ้าเนื้อมีมันเนื้อสัตว์ที่มาทำมันมีมันอ่ะ อาหารมันจะนัว มันจะกลมกล่อมมาใช่ไหม เราหมักแบบนั้นเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ บางคนก็ชอบแบบไม่ติดมัน แต่เราชอบเวลาผัดมันติดมันเนี่ยมันจะแซ่บ สีสันเหมือนจืดชืดไหมคะ เราชิมอีกทีนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่หน่อไม้ดองลงไปเนาะ ถ้าจืดเค็มยังไงเนี่ย มันก็ค่อยเพิ่มตอนนี้จ้ะ เพราะว่าหน่อไม้ดองน่ะ มันมีความเค็มของมันไง พอดีเลยค่ะ พอดีเลย ว่าใส่เมื่อกี้ตอนแรกๆที่ชิมมันจืดอยู่ แต่เรายังไม่เติมเนาะ พอเราใส่หน่อไม้ดองลงไปพอดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กรรมวิธีการทำอาหารของเรามื้อนี้จ้า เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยนะคะ